สวัสดีค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ ได้เวลา บ่ายสี่โมงเย็นนะคะ คุณแม่ทำคลิปที่สองนะคะ วันนี้นะคะ คลิปแรกผ่านไปแล้วค่ะ ผ้าราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ วันนี้คลิปที่สองเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ ผ้าเก่าเก็บโบราณราคาอยู่ที่กระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพัน บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เป็นเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะเป็นผ้าสอด ตีเกลียวนะคะ หมุนเกลียวสองเส้นมาสอดทอ ค่ะทอแบบโบราณค่ะ ผ้าหมุนเกลียวทอหางกระรอกแบบโบราณนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ กระซิบเบาๆค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ผ้าสองตะกอนะคะ งานโบราณค่ะ งานเก่างานโบราณค่ะ รุ่นปู่ย่าตายายของเราทำไว้นะคะ ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ผืนนี้เนื้อหนามากค่ะ เนื้อหนาพวกหนาหนาอัดแข็งมันจะแข็งนะคะ ค่ะ ตามมาด้วยผืนที่สองนะคะ ซูมกล้องใกล้แป๊บนึงภาพพวกนี้มันจะมองเห็นเออ ค่ะ เป็นลาย เป็นลายตีหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ เป็นผ้าหมุนเกลียวค่ะ พวกนี้ค่ะ เป็นทอแบบโบราณนะคะ ผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ สีก็ออกโทนสีเม็ดมะขามแก่นะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เนื้อหนาเนื้อแน่นมากค่ะ ทอแบบโบราณค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ผ้าโบราณค่ะ พวกนี้ค่ะ เก่าเก็บโบราณค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บนะคะ ค่ะ ไว้ฝากคนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยของเรานะคะ ถ้าซื้อฝากเป็นของขวัญให้กับ ญาติผู้ใหญ่ผู้สูงวัยก็เหมาะสมมากนะคะ ราคาก็เบาๆนะคะ เก่าเก็บโบราณราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เป็นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ผืนนี้ค่ะ เนื้อหนามากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ ผืนนี้ก็เก่าเก็บโบราณค่ะ ออกโทนสี มันจะเป็นโทนสีเขียวขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสอดเส้นหางกระรอกนะคะทอแบบสอดเส้นหางกระรอกค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนะคะทอแบบโบราณนะคะ แบบตั้งแต่ฟันหวีเป็นฟันหวีไม้นะคะผ้าพวกนี้ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ไปตัดเสื้อก็โอเคลงตัวนะคะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ตัดเสื้อก็สวยค่ะ เป็นฝากเป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราไว้ใส่ อยู่ตามบ้านนะคะแบบสบายก็คือเป็นผ้าพวกนี้แหละค่ะผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ งานผ้าสองตะกอนะคะสอดหมุนค่ะเป็นทอแบบหมุนเกลียวค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคากระซิบเบาๆอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ผืนนี้ก็เป็นทอแบบ หางกระรอกนะคะ ค่ะหมุนหมุนหางกระรอกทอแบบกระรอกค่ะแล้วก็สอดแซมเส้น เป็นเส้นขาวเล็กๆค่ะเป็นแบบเหมือนดอกผักขะแยงขาวเล็กๆตาม ตามลายผ้านะคะตามมองดูนะคะแต่ว่าเป็นหางกระรอกค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะกระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพัน บาทจ้า แม่บอลรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะวันนี้ได้คลิปที่สองเป็น ผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นไหมโบราณค่ะทอแบบโบราณค่ะ ไปตัดเสื้อไว้เป็นของขวัญให้กับท่านพ่อบ้านก็เหมาะลงตัวอยู่นะคะ ค่ะเวลาใส่ผ้าก็ เวลารับผ้าไปถ้าไม่รู้จักการดูแลผ้าไหมก็แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะคุณยายตอบลูกค้าทำลายนะคะ ให้ความสะดวกทำลายค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายนะคะผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ เป็นทอแบบโบราณนะคะหมุนเกลียวหางกระรอกผ้าไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันแล้วก็มาทอนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ ผืนนี้ออกโทนสีเม็ดมะขามน้ำเงินค่ะออกเป็นน้ำเงินม่วงๆค่ะ แม่บ้านมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นนะคะ ก็จับตามองดูนะคะผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะราคาเบาๆนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ ไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะผ้าเก่าเก็บโบราณบางคนก็ตัดเสื้อบางคนรับไปตัดกางเกงใส่ก็เหมาะสมมากนะคะ ตัดเป็นกางเกงก็สวยโอเคลงตัวค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ตามมาด้วยผืนที่หกค่ะ ผืนนี้ก็เป็นเนื้อหนามากค่ะ มันเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะทอแบบโบราณนะคะเป็นทอหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ หมุนเกลียวผ้าหมุนเกลียวหางกระรอก ผืนนี้เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ เวลาโดนน้ำไปถูกน้ำไปปรับน้ำยาไปก็จะนุ่มนะคะผ้าไหมบ้านนี้ค่ะ เป็นจะนุ่มนุ่มค่ะน่าสัมผัสมากค่ะ อ่อนละมุนนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ หมุนเกลียวหางกระรอกสีเขียวหัวเป็ดค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะไหมบ้านนี้มันจะมองเห็นเป็นขี้ไหมเลยนะคะ ค่ะเป็นขี้ไหมตะปูตะปำค่ะ ตามมาด้วยหมายเลขเจ็ดค่ะ ออก ผืนนี้ก็เป็นเหมือน ลายหยาดน้ำฝนนะคะเป็นตารางหยาดน้ำฝนค่ะ ทอแบบเก่าเก็บโบราณนะคะผ้าพวกนี้เป็นโซนเขมรนะคะ คนหลักคนใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้แก่คนไอ รุ่นตารุ่นยายของเรานะคะเป็นโซนเขมรค่ะท่านจะชอบทำผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะมางามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นหยาดน้ำฝนค่ะทอแบบหยาดน้ำฝนตารางเล็กๆหยาดน้ำฝนค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ ตามมาด้วยหมายเลขแปดค่ะ ก็สวยนะคะนิ่มค่ะผ้าพวกนี้จะนิ่มนะคะ เป็นไหมน้อยนะคะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะเป็นตารางเล็กๆค่ะค่ะ เป็นหยาดน้ำฝนทอแบบมัดหมี่หยาดน้ำฝนสลับแกมไปด้วยนะคะ ทอยากทำยากนะผ้าพวกนี้ค่ะเป็นรุ่นเก่ารุ่นโบราณของเราถึงทำได้นะคะเขาเรียกว่าผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะวันนี้ได้ผ้าเก่าเก็บโบราณมานะคะหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะ ค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ คุณแม่ขอฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคลิปละผืนนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายคลิปละผืนค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ค่ะทอแบบตอนนี้ก็เป็น เป็นตาสก๊อตค่ะเล็กๆตาสก๊อตเล็กๆนะคะ รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราทำไว้นะคะเป็นฟืมนะคะเขาเรียกว่าตะกอฟัน ฟันหวีนี่เป็นฟันไม้นะคะตะกอค่ะเขาเรียกว่าหนึ่งตะกอสองตะกอนั่นแหละแต่มันเป็น มันเป็นฟันเหมือนฟันหวีแล้วเนี่ยค่ะฟันตะกอรุ่นรุ่นตั้งแต่รุ่นตะกอไม้นะคะพวกนี้ค่ะ เก่าเก็บโบราณค่ะนี่แหละเก่าเก็บโบราณแท้ค่ะ ราคาหนึ่งพันบาทนะคะตัดเสื้อก็สวยลงตัวโอเคนะคะ ตัดเสื้อให้กับท่านพ่อบ้านค่ะเป็นเสื้อทรงซัฟฟารีนะคะสวยนะคะ เป็นผ้านุ่งให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมมากนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทจ้า ค่ะผืนนี้ก็ออกโทนสีเขียวหัวเป็ดนะคะ อ่าหมายเลขสิบค่ะเป็นเขียวหัวเป็ดนะคะสวยมากค่ะ ค่ะเป็นหมุนเกลียวค่ะผืนนี้ก็เป็นหมุนเกลียวหางกระรอกเขียวหัวเป็ดนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเนื้อหนาแน่นมากค่ะเป็นนิ่มๆค่ะ ค่ะราคาหนึ่งพันบาทค่ะไหมเก่าเก็บนะคะผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ วันนี้คุณยายได้ผ้าเก่าเก็บโบราณมานะคะ ค่ะเป็นผ้านุ่งก็สวยค่ะไปตัดเสื้อให้ท่านพ่อบ้านก็โอเคลงตัวนะคะ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะไปตัดกางเกงก็โอเคค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเป็นกางเกงขาตรงสวยนะคะผ้าพวกนี้ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ออกโทนสีเขียวหัวเป็ดเข้มนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะมันจะขึ้นเงาค่ะขึ้นเงาเป็นเป็นเงาเงาค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ